สวัสดีครับผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลาหรือในนามฉายาหมอดูหน้าโหดนะครับผม นะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันวันอังคารที่ 28 นะครับผมเมษายนนี้นะครับผมในศาสตร์ราหูพารวย ศาสตร์ที่ สามารถจับดวงดาวในอากาศให้แปรเปลี่ยนเป็น รายได้เสริมให้กับทุกๆคนนะครับรายได้เสริมอาจจะเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันให้ท่านได้เป็นการหารายได้เสริมในช่วงเศรษฐกิจโควิด นะครับในนี้นะครับผมจับดาวในอากาศให้แปรเปลี่ยนเป็นตัวเงินนะครับผมบวกกับเทคนิค บวกกับสถิติ นะครับให้ท่านได้ชื่นชอบชื่นชมกันนะครับ ในผมให้คะแนนผมให้เปอร์เซ็นต์นะครับ 70% มีความเสี่ยงที่จะ นำพาตัวเลขนี้ไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคแล้วได้ค่ากับข้าวกันแต่ละวันไม่ต้องไปคิดว่าจะล่มมั่งมีสีสุขหรือรวยเป็นล้นรวยเป็นล้านล้านนะเอาแค่เราเป็นอาชีพเสริมเป็นหารายได้แต่ละวันนี้ครับอันนี้ครับยินดีที่จะ เรียนเชิญทุกๆท่านนะครับที่ติดตามชมในคลิปของผมนะครับ ผมจะวางลิงก์ไลน์กลุ่มเอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับเรียนเชิญและกดเข้าไปในร่วมกลุ่มไลน์กันนะครับจะมีแอดมินและมีอาจารย์แต่ละคนได้วางตัวเลขไว้ให้ท่านทุกวันนะครับให้ท่านได้ชื่นชอบชื่นชมนำไปหากับข้าวแต่ละวันนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสิ้นนะครับผมย้ำนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่อง ศาสตร์ราหูพารวยนะครับณวันอังคารที่ 28 เมษายน 63 นะครับมี4ดวงดาวเช่นเคยนะครับ นะครับดวงดาวที่4ดวงดาวนี้ เราจะจับดวงดาวพวก4ดวงดาวเข้ามาเป็นคู่ๆแล้ว นำไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันเพื่อหารายได้เสริมกันนะครับผม ดวงดาวดวงแรกในวงโคจรในอากาศที่เราจับมาในนะวันอังคารนี้ก็คือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารดาวแห่งนักเลงดาวแห่งการพนันดาวแห่ง ความขยัน นะครับผม มาอีกดวงดาวดวงหนึ่งครับดาวพุธดาวค้าขายดาวคำพูดนะครับผมดาว ในโลกออนไลน์ก็ได้นะครับผม อีกดวงดาวดวงหนึ่งนะครับตามมาเลยนะครับ ดาวราหูนะครับ ดาวราหูนะครับ ดาวราหูดาวแห่ง ถ้าทำอาชีพก็เกี่ยวกับพวกการประนงการพนันกลางค่ำกลางคืน ของมึนเมาเช่นขายบุหรี่ขายเหล้านะครับเราทำงานกลางคืนต้องมีดาวดวงนี้นะครับเลข8นี้นะครับผมอีกดวงดาวดวงหนึ่ง ก็คือดาวจันทร์นะครับเลข2นะครับ ตามมาติดๆเลยนะครับผมดาวแห่งการบริการ ดาวแห่งการเริ่มต้นถ้าทำงานเกี่ยวกับพวกขายพวกนมน้ำครีมสีกงสีขาวขายของกับเด็กต้องมีเลขนี้นะครับอยู่ในเบอร์โทรนะครับนะครับเพื่อเป็นการเสริมนะครับผม ผมจะจับคู่ให้ท่านได้ เสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันง่ายๆนะครับผมจับง่ายๆอย่างนี้นะครับดูนะครับ34 82นะครับ38นะครับ42ครับ ครับ32นะครับ84นะครับ แค่นี้นะครับ ลองดูนะครับแค่นี้จับมาแล้วลองไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคเพื่อหา กับข้าว แต่ละวัน เป็นเสริมกันแล้วช่วงนี้ก็งานการก็ยังไม่ได้เริ่มต้นกันก็ลองตรงนี้ดูเอาแบบไม่ต้องเยอะไม่ต้องมากแค่คิดแต่เพียงว่าเราหาค่ากับข้าวแต่ละวันก็เพียงพอแล้วนะครับผม นะครับขอเรียนเชิญนะครับอยู่ ผมจะวางลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้เช่นกันถ้าท่านใดชื่นชอบก็กดเข้าไปนะครับผม แล้วก็ท่านผู้ฟังผู้ชมที่ฟังในคลิปนี้ก็ช่วยกรุณากดถูกใจช่วยแชร์กันหน่อย แล้วก็ช่วยกดติดตามกันนะครับผมอาจารย์กิติภูมิก็ขออวยพรทุกท่านจงประสบแต่โชคดีนะครับ แล้วก็ มีรายได้เสริมกันมาทุกๆคนนะครับผม ดูแลสุขภาพกันทุกๆคนนะครับผมขอจบนะเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม